ถ้าสมมติเราไม่ได้เข้าร่วมโครงการตรงนั้นอะในหัวเราไม่มีอะไรเลยนะที่บ้านเราก็มีแต่แบบชาวนาชาวไร่ไม่มีใครไปอาชีพอื่นเลยเราไม่ค่อยเห็นภาพพอรู้จักอาชีพนี้อุ้มก็มุ่งไปตรงนี้จุดเดียวเลยจนทำมันสำเร็จจากจุดเริ่มต้นจากการทำ ทู บี เล็กๆเนี่ยค่ะทำให้เราประสบผลสำเร็จในชีวิตมาจนถึงตอนนี้ ชื่อนางสาวอรพันธ์เปี่ยมพิมายค่ะเป็นทันตสาธารณสุขค่ะปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองขามอำเภอพิมายค่ะ เป็นงานส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูประชาชนในชุมชนนะคะที่เขาไม่สามารถเข้าถึงระบบบริการของโรงพยาบาลได้ค่ะบางคนมีข้อจำกัดเรื่องรถเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆถ้าสมมุติเป็นเคสที่อุ้มสามารถทำได้ก็คือทำที่นี่แต่ถ้าเป็นเคสที่นอกเหนือการรักษาที่ต้องอยู่ภายใต้ทันตแพทย์ก็คือจะต้อง refer ไปที่โรงพยาบาลค่ะมีขูดหินปูนทำได้อันนี้ก็ทำได้หมดอุดฟันสามารถอุดได้ค่ะถอนฟันสามารถถอนฟันน้ำนมได้แล้วก็ฟันแท้ที่ง่ายแต่ถ้าฟันแท้อย่างเช่นฟันคุดฟันที่ผู้ป่วยมีโรคร่วมด้วยโรคทางระบบโรคหัวใจอย่างเงี้ยก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลค่ะเชิงรุกก็อย่างเช่นเวลามีเคสที่โรงพยาบาลเหมือนส่งมาแล้วอยากให้ดูแลเป็นพิเศษอะค่ะทีมของพยาบาลทีมของกายภาพโรงพยาบาลจะออกทันตกรรมก็จะออกไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะไปให้ความรู้เขาเรื่องการดูแลสุขภาพช่องปากจะเป็นโครงการบูรณาการร่วมค่ะบางทีมีโครงการเนาะอุ้มก็จะสามารถเอากิจกรรมของอุ้มน่ะไปเข้าร่วมเพื่อให้เกิดประโยชน์บางคนเหมือนเข้าถึงเรื่องฟันได้ไม่ครบไม่ครอบคลุมอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากไป add ในทุกๆโอกาสที่ที่สามารถเข้าไป add ได้อย่างเงี้ยค่ะ เอามาอาชีพนี้ใช่ไหมคะตอนช่วงที่ทำ ทู บี ที่บ้านนะคะเหมือนกับรพสตดอยชมพูที่เขา cover หมู่บ้านเราอะค่ะที่เขาช่วยดูแลสนับสนุนเราไปช่วยงานเขาเราก็เห็นมีอาชีพนั้นอาชีพนี้แล้วเราก็เห็นว่าเอ๊ะทันตกรรมคืออะไรตอนนั้นเราไม่รู้จักเราเข้าไปถามพี่เขาว่าเออพี่พี่เรียนอะไรพี่ต้องสอบที่ไหนพี่ต้องอะไรบ้างอะค่ะพี่เขาก็เล่าให้ฟังคร่าวๆเราก็เลยสนใจเพราะตอนนั้นอะภาพในหัวเราไม่มีอะไรเลยที่เกี่ยวกับอาชีพอย่างนี้เนาะพี่เขาก็แนะนำมาเราก็เลยลองสมัครดูค่ะ ก็เลยเริ่มศึกษาจากตรงนั้น เท่าที่จำความได้คือชมรมอะดำเนินการมาตั้งแต่อุ้มอยู่มต้นแต่ตอนนั้นอะเราไม่ได้เข้าร่วมเหมือนเราแบบเป็นเด็กเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหนอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยแบบอยู่กับใครจนกระทั่งเพื่อนสนิทเราชวนตอนอยู่มสี่ว่าเออลองมาทำไหมเขาก็อยากมีเพื่อนทำด้วยอะไรด้วยเราก็เลยแบบก็เลยอ่ะลองมาทำพอมาทำแล้วเออมันสนุกมันสนุกแล้วแบบมีเพื่อนที่เราไม่เคยมีจากที่ไม่ค่อยรู้จักใครในหมู่บ้านเราก็เริ่มรู้จักเขามากขึ้นแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปทำงานในอนามัยที่บอกเลยค่ะว่าบางทีหมอเขาก็ให้ไปช่วยต่างๆช่วยนั่นช่วยนี่อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไปเห็นเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นโครงการที่สนุกนะจนมีครั้งหนึ่งที่เหมือนผอที่นั่นนะคะเขาบอกว่าไปโครงการ To be number one Camp ไหมเอ๊ะมันก็แปลกใหม่ดีนะเราไม่เคยไปเนาะเราก็เลยไปกับเพื่อนที่เสิงสางอะค่ะก็ไปอันนั้นอะเปิดโลกเลย เขาจะให้เราแบ่งเขาจะแบ่งเป็นสีเหมือนเรากับเพื่อนก็จะอยู่คนละสีเราก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมรันว่าวันนี้สีนี้ไปเรียนภาษาจีนนะสีนี้มาเรียนการแสดงนะมีเรียนแม้กระทั่งแบบการเดินแบบโดยเอานางสาวไทย <laughs> มาสอนอย่างเงี้ยเรียนเทควันโดก็เอานักกีฬาทีมชาติมาสอนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเขาให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ทำจริงๆไม่ใช่ทำไปเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นเจ็ดวันที่แบบสนุกสุดๆ อุ้มทำสามปีเนาะมสี่มห้ามหกพอจบเราก็ต้องไปเรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถที่จะแบบกลับมาบ่อยๆได้แต่ถ้ามีเวลาว่างอย่างเช่นที่ไปประกวดที่เมืองทองเมื่อเดือนที่ผ่านมาอันนี้อุ้มก็ไปร่วมไปช่วยน้องๆเขาดูอย่างเงี้ยค่ะพอเวลาเราไปแบบให้คำปรึกษาน้องๆเหมือนเล่าเคสตัวเองอะค่ะว่าตัวเองเคยผ่านมาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถือว่าเราเป็นความภาคภูมิใจของเขาเหมือนกันนะคะทางชมรมนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสามารถช่วยกันได้นะมันไม่ได้เสียเวลาอะไรขนาดนั้นหรอกแบบเราอยากให้น้องๆแบบได้ได้ทำเหมือนที่เราทำอะค่ะมันสนุกเราอยากส่งต่อความสนุกนั้นไปให้น้องๆอย่างเงี้ยค่ะ ได้เยอะเลยค่ะได้สังคมได้เพื่อนได้โอกาสได้มุมมองใหม่ๆในชีวิตได้การใช้ชีวิตใหม่ๆที่ถ้าเราไม่เข้ามาที่เนี่ยเราจะไม่ได้รับ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ อยากฝากถึงน้องๆหรือผู้ชมคนอื่นๆนะคะที่ดูรายการนี้อยู่อยากให้ลองเข้ามาร่วมโครงการ To be Number One นะคะ ถ้าอยากเดินไปทางไหนลองลงมือทำลองปฏิบัติจริงเปิดโอกาสให้ตัวเองทำอะไรใหม่ๆแล้วเราจะค้นพบว่าในโลกนี้ยังมีอะไรต่างๆอีกเยอะแยะที่เรายังไม่เคยได้ทำนะคะ เหมือนกับตัวอุ้มเองเนี่ยที่ลองทำแล้วประสบผลสำเร็จจากจุดนั้นมาจุดเล็กๆที่เรามองข้ามเลยค่ะลองแค่ก้าวออกมาแค่นั้นเองค่ะ